อืม คุณเนตรน่ะ เอาจนได้เลยนะคะ หลอกล่อจนสุคิดอะไรไม่ออก ดวงตาคู่งามเขียวปัด มองค้อนอีกคนออกไปอย่างหวังตำหนิ ที่เจ้าหล่อนเอาแต่ทำตามใจตัวเอง จนไม่ยอมฟังเหตุผลอะไร เมื่อถูกไฟปรารถนาเล่นงาน <laughs> คุณสุน่ะ อย่ามองเนตรด้วยสายตาอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวเนตรก็เกิดอารมณ์ขึ้นมาอีกหรอก ขู่อีกคนออกไปด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม คุณเนตรไม่ต้องมาพูดเลย พอเลยนะคะ พอได้แล้ว ห้ามต่ออีกรอบ เหมือนเคยนะคะ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที ที่อีกคนส่อแววจะเพิ่มบทสวาทอีกรอบ เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมา <laughs> ไม่แล้วล่ะค่ะ คุณสุ เพราะวันนี้เนตรอิ่มทั้งกาย อิ่มทั้งใจมากเลย จนเนตรรู้สึกว่าความสุขมันจะจุกอกเนตรตายนะคะ อืม คุณเนตรน่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ ห้ามพูดถึงความตรงความตายเด็ดขาด เดี๋ยวสุก็เป็นไม้ขันหมากแล้วค่ะ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที นิ้วเรียวยกขึ้นแตะริมฝีปากที่กำลังเผยอจะพูดต่อ ยังผลให้เจ้าของปากอิ่ม ต้องชะงักคำพูดไว้อย่างอัตโนมัติ สัญญากับสุนะคะ จะไม่พูดถึงคำคำนั้นอีก สุไม่ชอบ ถ้าชีวิตนี้สุไม่มีคุณเนตรแล้ว สุจะอยู่ต่อไปในโลกใบกว้างนี้ได้ยังไงล่ะคะ ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงแทบทันที เมื่อคิดถึงวันที่อาจจะไม่มีใครคนนี้ อยู่ในชีวิตอีกต่อไป สุวัชรารู้ดีว่าคนเราหายไปจากกันได้ตลอด บ่อยครั้งที่เธอกลัวความสูญเสีย จนหลายๆครั้งไม่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ และเธอก็รู้สึกโชคดีเหลือเกินที่มีความรัก มีใครคนนี้คอยเป็นห่วง คอยเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้ตลอด เพราะฉะนั้น การจากพรากไม่ว่าจะเป็นจากเป็นหรือจากตาย เธอก็ไม่อยากที่จะพบพาน เนตรนภาพยักหน้าหงึกๆตอบรับคำขอของเจ้าของนิ้วเรียว ก่อนที่นิ้วเรียวนุ่มจะเลื่อนออกจากริมฝีปากเธอ ปากบางของเนตรนภาก็อ้างาบงับ นิ้วเรียวนั้นอย่างตั้งใจ ดูดรูดจากโคนนิ้วจนถึงปลาย กริยานั้นหวังยั่วให้เจ้าของนิ้วได้รู้สึก สุวัชราเบิกตาโพลง รู้สึกเสียวชาวาบ ตั้งแต่ศีรษะ ลงไปวกเวียน ซาบซ่านทั่วท้องน้อยแบนราบ ความสยิวที่กำลังก่อเกิด ทำให้หัวใจดวงน้อย เสียววาบไปทั่วดวง <laughs> ค่ะ ไม่พูดแล้วค่ะ เนตรจะไม่พูดคำนี้อีกแล้ว คุณสุจ๋า อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ เนตรสัญญาจะอยู่อย่างนี้กับคุณไปนานๆ จนกว่าจะถึงไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร และจะไม่ยอมให้คุณผละห่างกายอีกเลย จบประโยค ปากอุ่นๆ ก็จะหลดลงที่หน้าผากมนอย่างถนอม เพื่อตอกย้ำคำสัญญานั้นให้อีกคนได้รับรู้ เนตรนภารู้ดีว่าวันเวลาที่ผ่านมา ช่วงวัยที่เติบโต สิ่งที่คนเราต้องการจริงๆ มันไม่ใช่คนจำนวนมากมายที่เข้ามาในชีวิตเลย หากแต่ที่เธอต้องการนั้นคือคนไม่กี่คนในชีวิต คนที่พร้อมจะเข้าข้าง และเป็นกำลังใจให้กันเสมอ เธอคิดว่าเธอได้ค้นพบคนคนนั้นแล้ว และคนคนนี้ เธอจะทำทุกวิถีทางที่จะรักษาให้อยู่กับเธออย่างนี้ตลอดไป คุณเนตร คุณสัญญาแล้วนะคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน บังคับไกลๆให้อีกคนตอกย้ำคำสัญญาให้เธอได้คลายใจ โอเค โอเค ตามนั้นละค่ะ เนตรจะไม่มีวันผิดคำพูดกับคุณแล้วค่ะ และเนตรดีใจมากด้วย ที่เดือนหน้าคุณพ่อคุณแม่ของคุณสุ มาร่วมงานแต่งของเรานะคะ รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบขึ้นมาทันที เมื่อคิดถึงวันดีๆของชีวิตที่กำลังจะมาถึง เนตรนภากระชับให้คนในอ้อมกอดเข้ามาหาตัวมากกว่าเดิม เพื่อหวังถ่ายทอดความสุขที่เต็มล้นให้อีกคนได้รับรู้ เออ เออ แล้วคุณเนตร มีเรื่องอะไร จะเล่าให้สุฟัง สุรอฟังอยู่นานแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ คุณสุ คือน้องกอบัวมาขออนุญาต ขอเรียกน้องใหม่ว่าแม่อีกคนนะคะ ฮะ อะไรนะคะคุณเนตร หรือว่าคุณเนตรบอกความจริงกับน้องกอบัวแล้ว ดวงตาคู่งามเบิกโพรงขึ้นอย่างแปลกใจ พร้อมดันตัวออกห่าง จ้องมองคนดวงหน้ายิ้มยิ้มตาเขม็ง <laughs> คุณสุอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ ไม่หรอกค่ะ เนตรไม่ได้บอกลูกกอ ในเรื่องของความจริงข้อนั้นหรอกค่ะ แต่น้องกอรู้เองนะคะ บอกเนตรว่ารู้ตั้งแต่วันแรกที่เห็นน้องไหม ดวงตาคู่งามพาระยับไหวอย่างเต็มไปด้วยความสุข เมื่อคิดถึงอีกสองบุคคลที่เธอรักยิ่ง เฮ้ย คุณเนตร นี่แหละค่ะ ที่เขาเรียกว่าสายใยของแม่และลูก มันสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้จริงๆ สุวัชรายิ้มร่าออกมาอย่างสุขใจ ด้วยคิดถึงความหนักใจของหญิงคนรัก ได้รับการคลี่คลายลงแล้ว ค่ะ คุณสุ เนตรก็คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ เมื่อก่อนตอนที่น้องใหม่ตั้งท้องลูกกอ เนตรก็ทำทุกอย่างและทุกวิถีทาง เพื่อให้น้องไหมสบายใจที่สุด เพราะเนตรรู้ดีว่าน้องไหมเศร้าใจเป็นอย่างมาก ที่ไม่ได้รับการยอมรับในการตั้งครรภ์กับแฟนนะคะ เขาปฏิเสธ และยืนกระต่ายขาเดียวว่า เขาไม่ใช่พ่อของเด็กในท้องของน้องไหม ที่จริงเนตรสามารถใช้ความสามารถทางกฎหมายเอาผิดเขาได้ แต่ก็ว่าแล้วนะคะ เนตรคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ใดๆเลย คนมันหมดใจแล้ว จะยื้อไว้อย่างไร ก็คงไม่มีความหมายนะคะ แถมทั้งสองก็ยังเป็นเด็กนักเรียนด้วยกันทั้งคู่ ถึงแม้นจะอายุสิบแปดแล้ว แต่ทั้งสองก็ต้องมีอนาคตเป็นของตัวเอง เมื่อย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว เนตรนภาเคยถามตัวเองว่า ระหว่างการให้กับการรับ สิ่งใดมอบความสุขให้กับเธอมากกว่ากัน แน่นอนว่าการได้รับเป็นความรู้สึกที่ดีและมีความสุขมากที่สุด การได้รับความรักเป็นความสุขที่เกิดขึ้นดุจเหมือนของขวัญ แต่เมื่อเวลาผ่านไป พร้อมกับตัวเลขของอายุ คำตอบของเธอกลับเปลี่ยนไป การให้เป็นสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขมากกว่าการรับ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทำให้เนตรนภาสัมผัสกับความสุขของการให้ อิ่มเอิบหัวใจมากกว่าความสุขจากการรับ คุณเนตรเลยรับอาสา ดูแลทุกอย่างเองใช่ไหมคะ ถึงแม้นจะแลกกับชีวิตรัก สุวัชรารู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมานิดๆ ที่ตรงกลางหัวใจดวงน้อยแทบทันที เมื่อสิ้นประโยคนั้นของตัวเอง ถึงแม้นจะยอมรับว่ามันคืออดีต แต่เธอก็ไม่อาจจะยอมรับว่าคนของหัวใจของเธอขณะนี้ เคยให้หัวใจกับหญิงคนอื่น อืม มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะคุณสุ แรกๆเราก็ดูแลน้องกอบัวร่วมกันนะคะ แต่ตอนนั้นสำนักงานทนายความของเรากำลังขยายตัว และเป็นไปด้วยดี หนำซ้ำยังเป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าเป็นอย่างมาก ต่างคนก็ต่างเครียด ไหนจะงานที่ต้องทุ่มเท ไหนจะลูกที่ต้องเลี้ยง หนำซ้ำจิตใจของน้องไหมก็ยังต้องได้รับการเยียวยา จนเนตรต้องค้นคว้าวิจัยต่างๆ เพื่อมาใช้ให้น้องไหมผ่านวิกฤตช่วงนั้นไปให้ได้นะคะ จนมาเจอวิจัยในการฟังเพลงของคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานวิจัยของด็อกเตอร์ซานเฟส ว่าด้วยเกี่ยวกับการทำงานของเสียงที่มีผลต่อสมอง อ้างว่าหลังจากฟังเพลงโมซาร์ทแล้ว สิบ นาที จะช่วยให้การแสดงออกของสติปัญญาเฉพาะส่วน อาทิการสร้างรูปแบบของความจำดีขึ้นนะคะ ถึงแม้นช่วงหลังๆจะมีผลงานวิจัยออกมาย้อนแย้ง โดยลาฟซูแมชเชอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นเปียโนในกรุงเบอร์ลิน ระบุว่าการศึกษาส่วนใหญ่ ถึงผลต่อความฉลาดในการฟังดนตรีของดนตรีโมซาร์ทนั้น ไม่สามารถพบซ้ำได้อีก ทั้งยังพบในระยะสั้นๆ ไม่เกินกว่า ยี่สิบ นาที หลังจากฟังดนตรีและผลชั่วคราวที่เกิดขึ้นไม่เฉพาะเจาะจง ว่าเกิดจากดนตรีของโมซาร์ทเท่านั้น แต่เป็นผลที่เกิดจากดนตรีทุกประเภท หรือแม้แต่การเล่านิทานด้วยนะคะ เนตรก็ไม่ปฏิเสธหรอกนะคะว่า ดนตรีคลาสสิก นั้นดีต่อการผ่อนคลายและการสร้างสมาธิ เพียงแต่เนตรคิดว่ามันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่ามันจะเป็นเพลงคลาสสิกเสมอไป ที่สุดแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล ใครชอบอะไรก็ฟังอย่างนั้น ในกรณีน้องใหม่ก็เช่นกัน พอเนตรจับจุดข้อนี้ได้ น้องไหมก็มีความสุขมากจากการตั้งท้อง เพราะเนตรไม่จำกัดน้องไหมเลยว่า ต้องอย่างโน้น ต้องอย่างนี้ เพราะเนตรคิดว่า ถ้าแม่ที่ตั้งท้องมีความสุข ลูกที่อยู่ในครรภ์ก็จะมีความสุขไปด้วยนะคะ ส่วนตัวเนตรเชื่อว่า เสียงของพ่อแม่เป็นเสียงที่เด็กได้ยินแล้วผ่อนคลายมากที่สุดค่ะ ตอนอยู่ในท้องเด็กจะอยู่ในสภาพที่เงียบที่สุด มืดแล้วก็เย็น มีของเหลวห่อหุ้มไว้ เมื่อออกมาเจอกับสภาพภายนอกที่สว่างจ้า เสียงดัง อากาศร้อนชื้น เด็กย่อมรู้สึกไม่ปลอดภัย หากแต่ถ้ามีเสียงของพ่อแม่ ที่เด็กคุ้นชิน และเนตรคิดว่า ไม่มีเสียงจากสวรรค์ชั้นไหน ที่จะไพเราะและเล้าใจไปกว่าเสียงร้องจากหัวใจ ที่ผ่านปากของพ่อและแม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ เนตรจึงเริ่มให้น้องไหม ร้องเพลงที่ตัวเองชอบให้ลูกฟังทุกวัน และสิ่งนั้นมันทำให้น้องไหม ลืมความทุกข์ต่างๆ ที่อยู่รอบกายได้เลยนะคะ แถมลูกกอบัวโตขึ้นพอได้ยินเสียงของน้องใหม่ครั้งแรก ลูกกอรับรู้ถึงความสุขจากเสียงนั้นได้เลย ถึงแม้นจะไม่เคยเห็นหน้าหรือได้ยินเสียง หลังจากที่เกิดมา เลยก็ตามนะคะ เนตรคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณสุ อืมคุณเนตรคุณเนตรเก่งจริงๆเลยค่ะ สุคิดไม่ผิดเลย ที่ตกลงปรงใจเลือกคุณเนตรเป็นคู่ชีวิต และต่อนนี้ไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของสุ สุขอให้คุณเนตรเป็นอีกคนหนึ่ง ที่จะร่วมหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับสุนะคะ นะคะนะนะ นะคะคุณเนตร ถ้าคุณเนตรคิดจะดูแลชีวิตของสุในทุกๆมิติ ต่อนนี้ไปสุขอให้ทุกจังหวะของชีวิต ของสุ มีคุณเนตรร่วมตัดสินใจ และร่วมนำทาง นะคะคุณเนตร จบประโยคร่างงามก็ขยับตัวเข้าหาเจ้าของอ้อมกอด เบี่ยงตัวซุกซกไออุ่นจากอกนุ่มๆอย่างหวังอ้อน <laughs> คุณสุได้สิหา และตอนนี้ไป เราก็จะแต่งงานกันแล้ว เนตรไม่รู้ดอกนะคะ ว่าต่อไปอะไรจะเกิดและผ่านเข้ามาในชีวิตของเราบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เนตรรู้ดีแก่ใจของเนตรเองก็คือ เนตรจะทำทุกอย่างให้คุณสุมีความสุข เป็นผู้หญิงที่หลายๆคนต้องอิจฉา ที่มีเนตรอยู่ข้างกายนะคะ หืม อิจฉาเรื่องอะไรล่ะคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันมองเจ้าของอ้อมกอดอย่างชวนฉงน แงนหงายใบหน้างามมองคนตรงหน้าอย่างนึกสงสัย ก็อิจฉาที่คุณสุ มีผู้หญิงที่สวยอย่างเนตรอยู่ใกล้ และสามารถให้ความสุขคุณทุกที่ที่คุณต้องการนะคะ หนำซ้ำยังมีลีลาเด็ดในเรื่องอย่างว่าอีกต่างหาก แถมยังมีหัวใจที่รักคุณสุเพียงคนเดียวนะคะ ดวงตากลุ้มกลิ่มแสนหวานส่งถ่ายให้คนขี้สงสัยอย่างหวังให้ความกระจ่าง อืมคุณเนตรน่ะ กำลังจะซึ้งอยู่เลย เสียวจริงๆเลยคุณนี่ จะพูดอะไรก็วกกลับมาเรื่องอย่างว่าได้ทุกครั้งเลยนะคะ นิ้วเรียวยกขึ้นบีบจมูกเรียวรั้น ของคนข้างกายโยกไปมาเบาๆอย่างนึกหมั่นไส้ <laughs> คุณเนตร แต่ก็จริงนั่นแหละค่ะ สุก็มีความสุขจริงๆด้วยแหละ ตั้งแต่สุมีคุณเนตรเข้ามาในชีวิต ชีวิตของสุ ก็สุขยิ่งกว่าสุขมากขึ้นทุกวันนะคะ สุก็คิดนะคะว่า ชีวิตคู่ของเราต้องมีความสุขมากๆแน่เลย และสุก็จะทำให้คุณเนตรรู้ว่า คุณเนตรก็เป็นผู้หญิง ที่มีความสุขที่สุดมากเช่นกันนะคะ จบประโยคหญิงสาวก็พลิกตัวขึ้นค่อม คนข้างกายอย่างคล่องตัว สุจะกินคุณเนตรให้อิ่มเลยค่ะวันนี้ มีแต่คุณเนตรที่หิวสุเสียที่ไหนคะ สุเองก็อยากกินคุณเนตรบ่อยๆเหมือนกันนะคะ และสุอยากจะบอกคุณเนตรว่า คุณเนตรอร่อยมากๆ ปากบางกระซิบกระซาบที่ใกล้หูเรียวเล็ก ก่อนปากอุ่นจะยื่นเข้ามากัดเบาๆ ที่ติ่งหูเล็กน่ารักนั้น การกระทำของเธอทำให้คนใต้ร่างสะดุ้งโหยงขึ้นมาแทบทันที กับสัมผัสที่เธอได้รับ เนตรนภาค้างรับสัมผัสนั้นเสียงกระเซาก่อนที่จะทันพูดอะไร สุวัชราก็ก้มลงประกบปากอุ่นกับปากอิ่ม โดยไม่เอ่ยขออนุญาต เนตรนภาตอบรับสัมผัสนั้นยังดูดดื่มกลับไปเช่นกัน และทวีความเร่าร้อนขึ้นเรื่อยๆ มือบางลูบไล้ไปตามเรือนร่างอรชรอย่างหลงไหลไม่กี่อึดใจ ปากอุ่นๆของสุวัชราก็เริ่มซุกไสไปตามซอกคอขาวผ่องละมุนลิ้น หนำซ้ำยังกดและกัดเบาๆ ราวกับหิวกระหายคนใต้ร่างมานานนับแรมปี ทั้งๆที่เธอทั้งสองก็เพิ่งจะแสดงบทรักต่อกัน ไปเมื่อคู่ใหญ่ๆนี้ สุวัชรารูปไร้สวงงามอวบอิ่ม ซึ่งกำลังขยายตัวจนล้นไม้ล้นมือ เคล้าคลึงอยู่ไม่นาน ส่วนยอด หดตัวชูชันแข็งเป็นไต ร่างบางก็กระถดลงมาหา นวลเนื้อขาวสร่างนั้น อย่างอดใจไว้ไม่ไหว ใช้ปากงาบงับ เม็ดยอด เม้มดูดดึงเข้าไปแรงๆ ตามอารมณ์ของแรงปรารถนา ฟอนเฟ้นจนเนตรนภาข้างออกมาอย่างพอใจ ต่อรสสวาทที่คนบนร่างกำลังปรนเปรอเธออยู่ในขณะนี้ เนตรนภาสุขยิ่งกว่าสุข เพราะเธอรับรู้ดีว่า ไม่ว่าเธอกับหญิงคนรัก จะมีกิจกรรมอย่างว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทุกครั้งมันเป็นความรู้สึกอันวิเศษยอดเยี่ยม มันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็ก เหมือนอย่างที่ใครๆคิด หากแต่มันเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้สึกอันแสนจะลึกซึ้ง อ่อนหวาน อิ่มใจ ดื่มด่ำไปด้วยความรัก จนเธอทั้งสองต้องเรียกร้องจากกันและกันอยู่บ่อยครั้ง การเชื่อมประสานนำมาซึ่งความสุข ทุกครั้งทั้งสองจะถ้อยทีถ้อยอาศัย และเติมเต็มในสิ่งที่อีกคนหนึ่งขาด มันทำให้การใช้ชีวิตในโลกใบใหญ่ใบนี้ คงจะไม่มีวันเงียบเหงาอีกต่อไปแล้ว เนตรนภาอยากจะขอบคุณ ขอบคุณความทุกข์ทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เธอรับรู้ว่า ปัจจุบันทุกลมหายใจเข้าออก เธอมีความสุขมากแค่ไหน และคนที่เข้ามาเติมเต็มทำให้ชีวิตของเธอไม่รู้สึกขาดจากความสุข ความรัก ความปรารถนา ก็คือคนที่กำลังทำให้ เธอสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ เนตรนภาอยากจะขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณอากาศธาตุ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทำให้พี่เลี้ยงของลูกสาวผ่านเข้ามาในชีวิต ทำให้เธอได้รัก และถูกรักในเวลาเดียวกัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ